โอเค สวัสดีครับ อ่า คลิปนี้ว่าด้วยเรื่องความรักนะฮะ พูดถึงเรื่องความรัก ทุกๆคนเคยมีความรักกันไหมครับ ผมว่าทุกๆคนน่าจะต้องมีอยู่แล้วแหละ ไม่ได้หมายถึงเฉพาะความรักวัยหนุ่มสาวนะฮะ ความรักของทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะรักหมา รักแมว รักพ่อ รักแม่ พี่น้อง ลุงป้าน้าอา ทุกอย่างล้วนเป็นความรักฮะ แม้แต่รักศิลปินคนโปรดนี่ก็ใช่นะฮะ มาดูกันว่าความคิดของคนยุคเก่าๆ คิดยังไงกับความรักนะฮะ อ่า คนแรกเลยก็น่าจะเป็นคุณเพลโตนะฮะ นักปราชญ์ชาวกรีก เขาบอกว่ารักแท้เป็นเพียงอุดมคติเท่านั้นไม่มีอยู่จริง คนที่สอง อ่า อริสโตเติลนะฮะ เขาบอกว่ารักแท้สามารถเข้าใจได้โดยการใช้เหตุผลนะครับ คนที่สามนะฮะ เป็นพระพุทธเจ้านะฮะ พระพุทธองค์ของเรานั่นเอง พระพุทธเจ้าบอกว่าความรักคือความทุกข์นะฮะ มีรักที่ใดที่นั่นย่อมมีทุกข์นะฮะ สำหรับพระพุทธเจ้า แล้วสำหรับท่านผู้ฟังล่ะครับ ความรักคืออะไร ถ้าถามผมนะว่าว่าความรักคืออะไร ผมคงจะตอบไปว่าแบบ การได้ดูการเติบโตของเขา อยากให้เขาเจอแต่วันที่ดีๆ อยากใช้ชีวิตร่วมกับเขา อยากแบ่งปันเรื่องราวชีวิตกับเขา อ่า มาดูอันนี้นะครับ เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของคนที่ตกหลุมรัก ชายและหญิงมีความแตกต่างกัน ผู้ชายจะตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งใช้เวลา แปดสิบแปด วัน แต่สำหรับผู้หญิงใช้เวลานานถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วัน กว่าจะตกหลุมรักใครสักคน แต่สำหรับผมมองนะครับ ผมว่าอันนี้มันแค่ค่าเฉลี่ย พอเอาเข้าจริงแล้ว เวลาที่เราตกหลุมรักใครสักคน มันเกิดขึ้นเร็วมากๆ โดยที่เราไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำ บางทีเราแบบยังไม่รู้เลยว่าแบบเราไปรักเขาตอนไหนอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องอาการผมว่าทุกคนน่าจะแตกต่างกัน แต่ที่แน่ๆเลย เราจะรู้ตัวเองอยู่แล้วฮะ คือทำอะไรก็ยิ้มตลอดเวลาจนแบบคนรอบข้างนี่แบบให้ไปหาหมอเลยทีเดียว ที่ผมอยากจะรู้จริงๆนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสมอง ผมไปเจอข้อมูลข้อมูลหนึ่งมาครับ ว่าเวลาเราเกิดความรักมันจะเกิดอะไรขึ้นกับสมอง เขาบอกว่าเมื่อคนเรามีความรัก สมองของเราในส่วนความพึงพอใจ จะถูกกระตุ้นให้หลั่งฮอร์โมนชนิดหนึ่ง ที่มีชื่อว่าโดพามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขออกมา ทำให้ความเครียดลดลง และทำให้เรามีความสุขมากขึ้น โดยมีการศึกษาเกี่ยวกับสมอง พบว่าเมื่อให้อาสาสมัครดูภาพของคนรัก ระบบประสาทจะกระตุ้นสมองส่วนพึงพอใจให้ทำงานมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน เมื่อระดับโดพามีนสูงขึ้น ระดับของเซโรโทนิน สารสร้างความสุขอีกชนิดหนึ่งที่มีหน้าที่ในการควบคุมอารมณ์ จะทำให้ความรู้สึกกระวนกระวายและว้าวุ่นใจในช่วงเวลาที่มีความรักนะครับ จะยังไงก็ตามนะฮะ จะรักใครก็ตาม แต่ทุกคนอย่าลืมที่จะรักตัวเองกันนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ รักตัวเองมากพอแล้วค่อยแบ่งความรักไปให้คนอื่นนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดตรงไหน รบกวนคอมเมนต์บอกผมใน ช่องคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าโอเคผมควรปรับตรงนี้ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ โอเค ผมจะได้เอาไปปรับปรุงให้มันดีขึ้น แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ